พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พามาสวนบวบอีกแล้ว มาแต่เช้าอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็แดดแอมแซมพี่น้องค่ะ เฮาก็มาตัดบวบ ก็บ่หลายปานใดดอกค่ะ พอได้ตัดนะคะ มีคนสั่งเฮาก็ตัดไปให้เพิ่นจ้า โอ้ย มาเบิ่งแมลง โอ้ย แมงภู่ แมงภู่พุ้นน่ะ มันมากินเกสร เกสรดอกบวบเนาะค่ะ ข้อยส่องหาบักบวบกันเด้อค่ะเด้อ ตัดไว้แล้วก็มี มันหลีดีดีเด้อค่ะ บักบวบ มันหลีดีดีเด้ ลางเทื่อก็แก่แล้วจั่งเห็น <laughs> นะคะเนาะ น้อง บวบ บวบสวยๆ เดี๋ยวเราไปเอาบักบวบที่เราตัดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ กำลังเป็นดอกค่ะ ดอกหลายแฮงค่ะ สวยแฮงเนาะ เดี๋ยวไปเอาบักบวบที่เราตัดไว้ อ่ะ พี่น้องเบิ่งซอยข่อยแหน่ ว่ามันมีอีกไหม มีแต่หน่วยน้อย อีก 2 มื้อก็นะ <coughs> สิตัดได้แล้วค่ะ ชีด นี่บวบที่เราตัดไว้ก็สวยอยู่นะ <coughs> นี่ สวย กำลังสวยๆ อ่อนๆ เลยค่ะ กำลังสวยๆ อ่อนๆ เลยจ้า เห็นไหมเนี่ย นี่ค่ะ อึ๊บ เออ โอ้ย <laughs> เนี่ยค่ะ กำลังสวยๆ อ่อนๆ เลยจ้า พี่น้องคะ ไป นี่ เดี๋ยวก็จะไปเบิ่งหม่องใหม่อีกบัดนี้ แล้วก็จะไปเบิ่ง เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางนี้กันนะค่ะ มา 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 ตามมา ตามมา เอา บ่ได้เอามีดมาเด้บัดนี้ ไม่ได้เอามีดมา ว่าแม่นหน่วยนี่ก็สิพอดีแล้วนะ เนี่ยกำลังเป็นหน่วยน้อยๆ ค่ะ เนี่ยหน่วยนี่ พอดีแล้ว ไม่ได้เอามีดมาตัดเลย ทำยังไง โอ๊ย พี่น้อง ข้อยไปเอามีดก่อน ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้า ชมคลิปใหม่แล้วจ้าเด้อ